ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 906 ตอน ที่มาของการสร้างเหรียญหลวงปู่สวงขุขันธ์ปี 36 จากคลิปที่แล้วหลวงตาทินเล่าว่าหลวงปู่สวงแวะมาที่วัดบ้านสมบูรณ์บ่อยมาก ทุกครั้งจะมาพักจำวัดอยู่ที่กุฏิของหลวงตาเสมอ ขณะที่หลวงปู่อยู่ที่กุฏิ ก็จะเอาปากกาเมจิกมาเขียนตามฝาผนังประตูตู้เก็บของ เขียนทุกที่ที่หลวงปู่เห็นว่าเขียนได้ เหมือนกับที่หลวงปู่ได้เขียนที่บ้านของเจ๊ติ๋วบ้านของยายแนบเพราะว่าหลวงปู่ท่านชอบเขียน ชอบวาดรูปมากกว่าการพูด และทุกรูปทุกข้อความที่หลวงปู่เขียนนั้น จะมีอะไรแอบแฝงอยู่เสมอ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะตีความหมายออก ขึ้นอยู่กับว่าหลวงปู่ต้องการจะสื่ออะไรกับใคร นอกจากหลวงปู่สวงจะขีดเขียนไว้ตามกุฏิของหลวงตาทินแล้ว เราจะมาติดตามกันต่อว่า หลวงปู่สวงได้มอบอะไรให้กับหลวงตาทินเอาไว้เป็นพิเศษหรือไม่ เรามารับฟังกันต่อเลยครับ
กุฏิหลวงตาเป็นสมัยหลวงตากุฏิหลวงตาทินในตู้เอ้ยอะไรเอ้ยเขียนหมด
เนอะ
ปากกาเมจิกเขียนไม่รู้อะไรแต่
<laughs>
<laughs> เขียนไว้เยอะแยะ
แล้วข้าวของของหลวงปู่สวงเคยหลวงปู่สวงเคยให้หลวงตาทินบ้างไหมฮะอะไรบ้าง
ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ
หลวงปู่สวงไม่เคยมีอะไรให้ของศักดิ์สิทธิ์มีแต่สบงจีวรนี่ให้
เนอะตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะไม่เหลือแล้ว
ไม่มีเหลือแล้ว
<laughs>
ไปก็เอาของแกไปเปลี่ยนเอาของหลวงตาไป จะเอาของใหม่ให้ก็ไม่เอาก็เอาของเก่าเหมือนเดิม แต่มันของหลวงปู่สวงมันเป็นของสกปรกเพราะนั่งไม่เลือกที่ หลวงตาถินก็เก็บได้ก็ซักไว้เก็บไว้ในตู้อยู่ปากไม่เป็นสุขไปพูดให้คนโน่นคนนี้ฟังเขาก็ขอบูชาเอาให้ก็ไป
อ๋อ
เนี่ยพวกกรุงเทพกรุงธนไปอย่างนี้ พูดอะไรเขาฟังเขาก็อยากได้ก็เอาไป
อืม
บูชา1,000ก็มี500ก็มีบางคน100ก็มีอะไรอะไรให้เขาหมดเหมือนกันกับหลวงปู่สวงอะไร
เออ อืม <laughs>
ไม่เคยเหลืออะไรเลย
อืม
แล้วก็อ้าวมาคุยเรื่องจานสุกนะจานสุกมัน
ครับ
อาจารย์สุขนี่แกอยู่บ้านเจ๊ก
บ้านเจก
อำเภอขุขันธ์
ครับ
แกมาจำพรรษาอยู่วัดซับน้อย
ครับ
นะแกอยู่แถวขุขันธ์นะก็รู้จักกันหมดแล้วนะ
ครับผมใช่
แต่นี้อยู่มาจำพรรษาอยู่วัดซับน้อยแถวอำเภอปักธงชัย ว่าเล่นหวยแบบนั่นแบบนี้หลวงปู่สวง
ครับ
เนี่ยก็เลยพาไป
ครับ
พาลุง โยมเนี่ยไปเอาหวยหลวงปู่สวง
ครับ
พอไปเอามางวดไหนก็งวดนั้นผิด ไม่เคยถูกได้แค่20 บาท10 บาทเท่านั้น แต่นี้ก็ พอโยมทาง อำเภอปักธงชัยมันจะเจ๊ง พอหลวงปู่สวงให้ไม่เคยถูกมั่งถูก10 บาท20 บาท
ปักธงชัยรู้สึกว่าเจ๊น้อยปักธงชัยที่ถูกมากเลยเป็นหลายสิบล้านเลยอ่ะ
นั่นแหละ โอ้ย จะเป็นนาหลายสิบล้าน แต่นี้นี่แหละอาจารย์นี่แหละพระสุขนี่แหละ มันพามา หลวงปู่สวงก็เขียนไว้3 ตัวในฝา เพราะมันเคยเล่นเลขลุงเคยเห็นหนังสือหลวงปู่สวงมันก็รู้นี่ตัวหนังสือนี่ไม่ใช่ของใคร
อืม อ่า
มันเป็นลุงของหลวงปู่สวง
อืม
มันก็ตะโกนดิก็บอกโอ้ยใครมีหมื่นลงหมื่นใครมีแสนลงแสน
หลวงตาสุขเนี่ยใช่ไหม
แกไปอยู่อาศัยเขาเฉย
เหรออ๋อ
ๆแล้วก็ ตะโกนบอกแบบนั้นเขาก็เชื่อใจพระสุข ก็ลงกันดิ ลงก็ถูกเป็น10 ล้าน20 ล้านนู่นแหละคนถูกจนได้ เลขออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทางคนทางการนำปัจจัยไปถวายหลวงปู่สวงมัดละแสน
อืม
และไอ้เสียนงมันยังมันได้ตั้ง30 ล้าน ซื้อรถถวายพระสุขเลยทั้งคัน
ตอนที่ซื้อรถถวายนั่นเจ๊น้อยซื้อถวายเนี่ย
นะเจน้อยจริงแต่ เป็นเมียเขาไอ้โนงมันเป็นผัว
อ๋อสนองสนองสนองเยสนองไหม
สนองไอ้น่ะ ซื้อรถได้พระสุขอ่ะ
นะ อืม
แต่เนี้ยไอ้บัตรละแสนนี่หลวงปู่สวงด้วยจะเอา ถวายหลวงปู่สวงก็เฉยพระสุขว่าหลวงปู่สวงไม่เอาผมเอา
อืม
เอาจนหมด
เออ
เมื่อจนได้แล้วถึงลาดมั่งหรือถึงประมาณเนี่ยนะ พอได้ไปสร้างบ้านทรงยุโรป2 ชั้น
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วศึกแต่งงานเอาเมียอยู่แถวอำเภอลำปลามานี่เองสุพรรณบุรีนี่
อ๋ออยู่สุพรรณเหรอไม่
ที่สุพรรณ เอาเมียนี่แหละไปไปมามาก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรก็กินแต่เงินเก่าไปไปมามาหมดละมาเงินนั่นน่ะ ไม่เหลือแล้วเงินหมดตั้งแต่สมัยหลวงตาไปเจอในหน้าธกสนะ ไปเห็นมันขายส้มโอขาย <laughs> ปลอกส้มโอขาย
เหรอ
ลุงอาตมามาอยู่นี่ก็ไม่ค่อยได้เจอหน้าใคร มาอยู่นี่3 ปีไปไหนไม่ได้ไปบ้านก็ไปแค่แป๊บเดียวกลับ
ไม่มีใครอยู่ที่นี่ที่วัดที่จันทร์นี่เลย
มี แต่เขาก็ไม่ไว้ใจมันหลวงตาทีนะ <laughs> อยู่ก็ต้องอยู่ประคองดูแลกันไปทางนี้ต้องชุบเลี้ยง
แล้วเขาไม่ได้กลับมาวัดวังสมบูรณ์เลยเหรอ
ไม่ได้กลับ ตั้งเจ้าวาดใหม่ไปแล้วตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้วัดแถวนั้นมีพระครูบวชได้แต่บวช <coughs> วัดบ้านแขวก็เป็นพระครู วัดดังเดิมที่หลวงตาทินบวชเป็นเณรนะ
ครับผม
ใหญ่โตนะทั้งนั้นนะสร้างโหสร้างโบสถ์สร้างสลมศาลานะ ในวัดสมบูรณ์ก็สร้างอยู่ศาลายังกำลังมุงหลังคาอยู่ ชั้นล่างยัง ทำใหญ่เกิน2 ชั้นนะ
งั้นหลวงตาทินก็ต้องเจอกับเจ๊ติ๋วเนี่ยฮะเจ๊ติ๋วอะ ที่ว่าเป็นลูก
ไอ้ติ๋ว อยู่ขันนะ
ครับผมครับผม
โอ้ก็ไปด้วยกันนั่นแหละเจอกันประจำ
เหรอ
ก็ร้านแก้วรุ่งเรืองนี่อีกคนหนึ่ง
ที่ไหนฮะ
ก็ที่ขุขันนี่เองโอ้ยติดลุงอุสงมุมเมมกันนะ
ครับ
ร้านค้าขายของเต็มบ้านนะ
ครับ
บางทีลุงบุสงพาลุงตัดทินไปโอ้แกคานไปเก็บเอาของแกห่อเบลอเบลอปะเนี่ย
เหรอ
ยายหุยนี่ไม่เคยเรียกเอาเงินแม้แต่บาทเดียว เก็บเอาอะไรเอาไปเถอะ
เอ้ยยายหุยนี่อยู่ที่ วัดของหลวงพ่ออาจใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่เมืองขุขันเองยังอยู่
เหรอ เหรอที่ว่าตอนนี้ที่ว่าของหลวงพ่ออาจที่วัด
โอ้ยพออาในนู่นลำยืนแกตายไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
พออาจนี่อาจนี่อีกองค์หนึ่งเคย ติดตามประจำ
อือฮึ
ยังเพื่อดำยืนนะ มาหาลุงปู่สวงประจำนานๆจะได้เจอหน้ากัน
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อสุงวันนี่ก็นานๆจะได้เจอกัน
อืม
หลวงตาก็ ต่างคนต่างอยู่แหละพระสงฆ์อาจารย์สงฆ์ก็อยู่วัดขยุง นะต่อไปอีกนะ แล้วก็มาคุยกันเรื่องที่สร้างเหรียญ
เหรียญหน้าแก่เรียกว่าขู่ขันใช่ไหมหรือไง
ขุขัน
อืม
สร้างเหรียญนี่หลวงตาทินนี่มาหาเลข ออมสินหลวงปู่สวง
ครับ
มาก็ไม่เจอหลวงปู่สวงจอดรถ หลวงตาทินขับรถมาเอง
ครับ
จอดรถว่ามาชวนหลวงตาทินไปฉันเพลที่ประโคนชัยที่พนมรุ้ง
ครับ
และด่าน เส้นทางเส้นนั้นด่านตั้งเยอะแยะตำรวจทหาร บอกว่าไปไม่ได้ดอกหลวงปู่ตำรวจทหารจะจับไม่จับหรอก ก็เลยหลวงตาทินก็พยายามเกลี้ยกล่อมหลวงปู่สวงก็เลยไว้สังฆะ ไว้ที่สังฆะหลวงปู่สวงก็ไปซื้อของ ตาทินให้เงินไป500ไปจ่ายกันหลวงปู่สวงซื้ออะไร หลวงปู่สวงก็ควักเงินแบ่งพัน
อืม อ่า
แล้ว500จะภาษาอะไรล่ะตอนนี้ก็ โยมก็บอกว่าให้ถอนตังให้หลวงปู่สวง แล้วโยมเขาบอกว่าจะถอนทำไมหลวงปู่สวงให้เรานี่
อืม
ซื้อหนวดถอน ไอ้เนบถอนหนวด
ที่แหนบถอนหนวด
เนบถอนหนวดนี่2 อัน 1,100
สองอัน1,100เหรอ
1,100หลวงปู่สวงให้เลย 1,100แล้วก็เชือกแก
อืม
ทอ แขนนี่ ให้1,100ก็โยมนั้นบอกว่าให้มาให้มาถอนเขาก็บอกว่าหลวงปู่สวงให้เร็วเรื่องอะไรจะถอนให้ล่ะ เขาก็เอาไปหลวงตาให้เงินไป500ไม่ได้จ่าย
อืม
<laughs> คุยไปโอ้ยโยมไอ้หลวงปู่สวงเนี่ย สมัยหลวงตาทินสร้างเหรียญหลวงปู่สวงก็หายไปปีหนึ่งเต็ม
ตอนนั้นเหรียญรุ่นอะไรหลวงตาทินจำได้ไหม
รุ่นแรกอันนี้
รุ่นแรกคือรุ่นขู่ขันอะไรที่
รุ่นคุกคันนี่แหละไม่เพราะว่า
มีที่ว่าอู่สั้นอู่ยาวใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า จะเอายังไงดีเนาะจะลงยังไงดีว่าหลวงปู่สวงไม่มีวัดสังกัด หลวงปู่สวงก็อยู่แต่ในกระท่อม กระท่อมนากระท่อมไร่ก็เลยใส่ลงอำเภอขุขันธ์ไปเลย
อืม
อย่างนี้ ก็เลยสร้างมาหลวงปู่สวงหายไปปีหนึ่งเต็มๆ พอหลวงปู่สวงมาเนี่ยจึงเอาเหรียญไปหลวงปู่สวงพรมน้ำมนต์ให้
ครับ
นี่โอ้ยกระเหรียญนี่ก็ดังขึ้นมาหลวงตาทินเป็นคนทำ
อ่าฮะ
คนล็อกเก็ตหลวงตาทินทำ
ครับ
ก็ มันทำไม่มากนะสมัยนั้นมัน สมัยหลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่หรือหลวงปู่สวงมรณภาพแล้วเอาศพเข้าไปในนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ไปตามหลวงตาทินเอ่ยหลวงตาสายเอ่ยแต่ละเคยติดต่อยหอยตามหลวงปู่สวงอะนะ
ครับครับ
มาปรึกษาหารือจะเอาศพหลวงปู่สวงไปไว้ที่ไหน
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุและผล ในคลิปหน้า เราจะมาไขปัญหาที่หลายๆท่านมีความสงสัยในใจว่า ทำไม สรีระหลวงปู่สวงถึงได้มาอยู่ที่วัดไพรพัฒนา ซึ่งที่แล้วมาเราต่างก็ได้รับทราบจากการเล่าต่อๆกันมา ฉะนั้นพลาดไม่ได้ในคลิปหน้าเราจะได้ทราบคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันกับหลวงตาทิน หนึ่งในที่ปรึกษาในเหตุการณ์วันละสังขารหลวงปู่สวง อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ